สวัสดีครับจาก Taweekit Supercenter นะครับนาในช่วงนี้นะครับกับรายการพิเศษลดกระหน่ำไทยช่วยไทยสู้ภัยโควิดนะครับนี่เราก็เอาสินค้าแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมาจัดให้คุณคุณลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้นนะครับตามประตูต่างๆนะครับอันนี้โปรโมชั่นตรงบันไดเลื่อนนะครับตรงบันไดเลื่อนแล้วก็มีการเอาสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตมาจัดจำหน่ายกันด้วยราคาสินค้าที่ถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดเลยนะครับโอ้ ถึงจะปิดห้างยังไงแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดอยู่นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตยังเปิดแล้วก็โซนร้านขายยาธนาคารเมื่อกี้เห็นฝั่งนู้นคือคือธนาคารนะครับยังเปิดอยู่นะฮะธนาคารยังเปิดให้บริการอยู่นะฮะ นะก็ชาบูชิที่อยู่ใกล้ตรงนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับแต่ก็นั่งห่างกันหรือไม่ก็สั่งกลับบ้านนะครับเนาะสั่งกลับบ้านนะทีมโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับกับรายการพิเศษนะฮะไทยช่วยไทยสู้ภัยโควิดนะครับกับรายการสินค้าราคามากมายที่เราเอามา จำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาถูกจริงๆเลยนะครับนะที่บริเวณโปรบันไดเลื่อนนะครับอันนี้คือโปรบันไดเลื่อนก่อนนะฮะนี่ โอ้มีสินค้าที่เยอะแยะมากมายนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับนะก็สินค้าที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตนะครับในช่วงนี้นะไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับโอ้โหระบาดหนักเหลือเกินก็นะคุณคุณลูกค้าหลายๆท่านก็จับจ่ายใช้สอยทาง Delivery นะครับนะออนไลน์ Shopee Lazada ก็มี Delivery ก็มีนะครับแต่ของเราตรงนี้นะครับนะพอเราตรงนี้ยังนะลูกค้าท่านใดที่มาก็สะดวกสบายนะครับสะดวกสบายเราฆ่าเชื้อทั้งห้างนะครับนะฆ่าเชื้อก็วันเว้นวันเลยนะครับนะก็มีการฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ นะ จุดนี้บริเวณนี้ตรงโปรโมชั่นบันไดเลื่อนนะครับอย่าลืมนะคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับนะโอ้วันนี้คุณลูกค้าก็ยัง ยังยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับยังหนาแน่นเหมือนเดิมก็โอ้โหอุดหนุนทวีกิจด้วยดีตลอดมาเลยนะครับอ่ะชมสินค้าไปพลางๆก่อนนะครับว่าที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับกับรายการพิเศษนะฮะไทยช่วยไทยสู้ภัยโควิดเรามีสินค้าอะไรจำหน่ายกันบ้างนะครับนะเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆเลยนะครับย่อมๆโอ้โหเครื่องเสียงสุดยอดเลย <laughs> นั่นล้างมือกันทั้งอำเภอนะฮะ <laughs> โอเคนะครับนะที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนนะครับจะอยู่กับท่านนานๆเลยนะครับนานๆนะอยู่กันยาวๆนะครับให้ท่านได้เลือกสินค้าราคาถูกสุดถูกพิเศษสุดพิเศษเลยนะครับประหยัดสุดประหยัดที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนกันตรงนี้นะครับขอบคุณครับ